เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ 611 ในตอนนี้จางจื้อโจวก็แทบจะพิการ เจ็บไปทั้งตัว ความกล้าและพละกำลังก็ล้มหายสิ้นไปหมด เขามองเย่เฉินอย่างสิ้นหวัง ในใจคิดก็มีแต่ผู้อ่อนแอที่ถูกตนเองฆ่าตาย หรือว่าวันนี้ตนเองจะต้องมีจุดจบเดียวกับผู้อ่อนแอพวกนั้นแล้ว ถูกยอดฝีมือที่ไม่สามารถปะมือได้เข็นฆ่างั้นหรือ พอคิดถึงจุดนี้ในใจของจางจื้อโจวก็กลัวอย่างสุดขีด พลังของเขานั้นก็มากอยู่ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่กลัวตาย กลับกันเขายิ่งฆ่าคนมาก เขายิ่งรักชีวิต เขาอยากมีชีวิตรอด เขาอยากมีชีวิตที่สบายสบาย มีอยู่ มีกิน ใช้ชีวิตชิวๆ ดังนั้นเขาก็เลยมาอยู่กับตระกูลอู่เพื่อช่วยกันทำชั่ว ศัตรูของตระกูลอู่เขาฆ่าเอง พอฆ่าแล้วเขาก็จะได้รับเงินจากตระกูลอู่จำนวนมาก หลายปีมานี้ มีชีวิตที่สุขสบาย เขายิ่งคิดว่ามีชีวิตอยู่มันก็ดีเพียงใด ดังนั้นตอนนี้ให้เขาตายไปแม้ว่าอย่างไร เขาก็จะรับมันไม่ได้ ดังนั้นเขาก็ร้องไห้พูดกับเย่เฉินว่า อาจารย์เย่ครับ ผมมีตาแต่ไร้แววเองครับ ไม่รู้ว่าคุณมีพลังมากมายขนาดนี้ ขอให้คุณคิดว่าผมทำงานให้กับตระกูลอู่เท่านั้น คิดว่าผมรับคำสั่งมาจากตระกูลอู่เท่านั้น ปล่อยผมไปเถอะครับ เย่เฉินพูดเสียงเย็น ก็เพราะว่ามึงทำงานให้กับตระกูลอู่นี่แหละ กูเลยยิ่งรู้สึกว่ามึงสมควรตาย พูดไปเย่เฉินก็กระทืบลงไปที่หัวไหล่ของเขา ทำให้แขนของเขาอีกข้างใช้การไม่ได้ จางจื้อโจวเจ็บปวดจนร้องไห้โอย แต่เย่เฉินก็พูดอย่างรังเกียจว่า ใครมีความแค้นกับกูแล้วจะฆ่ากู กูยังพอเข้าใจ แต่มึงไม่มีความแค้นกับกู แต่มึงจะฆ่ากูเพราะเงิน มึงว่ามึงสมควรตายมากกว่าศัตรูของกูไหม ผมขอโทษครับอาจารย์เย่ จางจื้อโจวไม่คิดเลยว่าพ่ออยากจะอธิบายให้ตนเอง กลับทำให้เย่เฉินยิ่งไม่พอใจ ตอนนี้แขนทั้งสองข้างของตนเองเละละเอียดแล้ว ต่อไปนี้แขนทั้งสองข้างก็จะกลายเป็นเหมือนกับแขนเสื้อ ห้อยโตงเตง ส่ายไปส่ายมาพร้อมกับร่างกาย ไม่ต่างอะไรกับคนพิการ ตอนนี้เย่เฉินหันหน้ามา และมองหลิวกวางสองพ่อลูกที่กำลังตกใจจนเอ๋อพร้อมพูดว่า มึงสองคนที่โอหังไม่เบานะ พ่อตาของกู มึงยังกล้าทำร้ายงั้นหรือ หลิวกวางสองพ่อลูกที่เดิมที่ยังโอหังใหญ่โต ตอนนี้ก็ตกใจจนเอ๋อไปแล้ว ต้องรู้ก่อนว่าทั้งห้าคนที่ถูกเย่เฉินจัดการไป ถึงแม้จะยังหนุ่ม แต่ก็ยังเป็นบอดี้การ์ดของคนสนิทของอูฉิน มีพลังไม่น้อย แต่พวกเขาไม่คิดเลยว่า คนพวกนี้จะถูกโจมตีเช่นนี้ ถึงขั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เฉินเลย พอคิดถึงจุดนี้ ในใจของหลิวหมิงก็ร้อนรน เขาเอามีดพกจี้ไปยังลำคอของเซี่ยวฉางควรและพูดเสียงสั่นว่า เย่เฉิน มึงหยุดเลยนะ ไม่เช่นนั้นกูจะฆ่าพ่อตามึงเสีย เซี่ยวฉางควรก็ตกใจจนแทบจะตาย แล้วรีบพูดกับเย่เฉินว่า เย่เฉินช่วยพ่อด้วยเย่เฉิน ในตอนนั้นเอง หลิวกวางก็ยกมือตบบ้องหูไปที่หลิวหมิงอย่างแรง จนหลิวหมิงมึน หลิวหมิงยังตั้งสติมาไม่ได้ จับหน้าอ้าปากค้างถามว่า พ่อครับ ตบผมทำไม หลิวกวางก็ตวาดว่าไอ้ลูกโง่กล้าเอามีดไปจี้คอของพ่อตาอาจารย์เย่ได้อย่างไร อยากตายหรือไง ยังไม่รีบคุกเข่าให้อาจารย์เย่อีก พอด่าลูกตนเองเสร็จหลิวกวางก็หันตัวมาคุกเข่าลงที่พื้นและก็รีบร้องไห้พูดว่าอาจารย์เย่ครับผมถูกพ่อลูกตระกูลอูหลอกลวงพวกเขาให้ผมมาฆ่าหงฮาจากนั้นมันก็จะช่วยยกผมขึ้นตำแหน่งของหงฮาแล้วยังบอกว่าให้ฆ่าคุณด้วยเพื่อแก้แค้นให้กับลูกชายเขาขอให้คุณคิดเสียว่าผมเลอะเลือนแล้วปล่อยผมไปเถอะครับหลิวหมิงเป็นคนไม่มีสมองแต่หลิวกว้างไม่ใช่เขารู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้ถูกเย่เฉินควบคุมไว้หมดแล้วถ้าตอนนี้ยังหาเรื่องกับเย่เฉินอีกแล้วก็เหมือนกับการรนหาที่ตายถึงแม้เขาจะอยากนั่งตำแหน่งของหงหามากแต่ก็ต้องมีชีวิตมานั่งด้วยดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลอูหรือตระกูลใหญ่ในเจียงหนานหรือราชาใต้ดินอะไรของจินหลิงก็ไม่สนสำหรับเขาแล้วขอเพียงมีชีวิตรอดก็พอมีชีวิตรอดอย่างเดียวไม่เช่นนั้นต่อให้เย่เฉินใจดีแล้วปล่อยตนเองมีชีวิตรอดก็คงจะกระทบตนเองจนเหมือนกับจางจื้อโจวแน่บทที่ 612 จางจื้อโจวก็กลายเป็นคนพิการไปแล้วหลังจากนี้เขาไม่มีเพียงแรงที่จะเช็ดก้นหัวไหล่ทั้งสองข้างของเขาเละละเอียดเนื้อหนังก็แหลกเหลวถ้าเอาสภาพนี้ไปหาหมออันดับแรกคงต้องตัดทิ้งก่อนเลยแน่เขาไม่อยากมีชีวิตแบบตายทั้งเป็นหลิวหมิงก็เพิ่งรู้ว่าตนเองร้ายใส่เย่เฉินไปนั้นมันไร้ประโยชน์คนเก่งๆอย่างจางจื้อโจวต่อยท่านหงหาไปอย่างกับผักปลาภายใต้เงื้อมือของเย่เฉินก็แพ้ราบคาบในท่าเดียวไม่ใช่หรือถ้าตนเองเอามีดไปจี้คอของเซี่ยวฉางควรแล้วก็กลัวว่าเย่เฉินคงจะจัดการกับตนเองเพื่อรักษาชีวิตของเซี่ยวฉางควรอย่างแน่นอน ดังนั้นพ่อนี่แหละที่รู้สถานการณ์ดี พอคิดถึงจุดนี้เขาก็คุกเข่าลงที่พื้นแล้วร้องไห้พูดว่าอาจารย์เย่ครับผมผิดไปแล้วให้อภัยผมด้วย ที่ผมกับพ่อมาวันนี้ก็เพราะคุณชายอู่บังคับมาไม่เช่นนั้นต่อให้ผมกล้าแค่ไหนก็ไม่กล้ามาทำร้ายคนของคุณหรอกครับ พูดจบเขาก็คุกเข่าที่พื้นแล้วก็โขกหัวขอโทษร้องไห้น้ำมูกไหลหมดสภาพเย่เฉินก็หัวเราะเย็น <laughs> และพูดว่าดูเหมือนว่าพวกมึงสองพ่อลูกจะร้องขอชีวิตกันเก่งเหลือเกินนะหลิวกวางรีบพูดว่า อาจารย์เย่ครับพวกเราก็สำนึกผิดแล้วนี่ไงครับเย่เฉินส่งเสียงไม่พอใจพวกมึงสองคนคุกเข่าอยู่ที่นี่และถ้าขยับกูจะเด็ดหัวหมาหมาของพวกมึงเสียสองพ่อลูกก็ตัวสั่นนั่งคุกเข่าที่พื้นไม่กล้าขยับตอนนี้เย่เฉินก็เดินไปทางข้างๆตัวของหงฮาแล้วจับที่ประจรของเขาดูถึงแม้เมื่อคู่จะรู้ว่าเขายังเหลือลมหายใจแต่เขาขาดออกซิเจนไปนานร่างกายก็เลยได้รับผลกระทบมากอ่อนแอมากอาการแบบนี้ก็เหมือนกับคนที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างหนักถึงแม้จะไม่ตายแต่ 3-5 ปีก็ไม่แน่ว่าจะฟื้นมาได้ ถึงขั้นอาจจะไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้เลยทั้งชีวิตเย่เฉินไม่ยอมเห็นเขาตายทั้งเป็นเพราะถึงอย่างไรสำหรับเย่เฉินหงหาเป็นคนแข็งแกร่งแถมยังภักดีคนแบบนี้หาได้ยากตนเองไม่อาจจะทนเห็นเขากลายเป็นคนพิการเด็ดขาดดังนั้นเย่เฉินก็เอาตัวบดบังสายตาภายใต้สายตาที่ทุกคนมองไม่เห็นก็เอายาอายุวัฒนะออกมาจากกระเป๋าแล้วใส่เข้าไปในปากของหงฮาเนื่องจากเป็นยาที่มีกรรมวิธีการผลิตแบบโบราณที่สืบทอดกันมายานี้พอเข้าปากก็ละลายสรรพคุณสุดยอด ดังนั้นยานี้ก็กลายเป็นพลังอุ่นๆอย่างรวดเร็วหมุนเวียนเข้าสู่อวัยวะทุกส่วนของหงฮา ไม่นานหงฮาก็ฟื้นขึ้นจากอาการที่ใกล้จะตายเดิมทีหงฮายังสลบสลายแล้วก็ฟื้นขึ้นลืมตาขึ้นเห็นเย่เฉินอยู่ตรงหน้าก็ตกใจจนพูดไม่ออกเขารู้ว่าเมื่อคู่ตนเองนั้นใกล้จะตายแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมตนเองถึงได้ฟื้นขึ้นมาได้เขาอดพูดอย่างตกใจไม่ได้อาจารย์เย่ครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนี่ครับผมยังไม่ตายหรือครับ เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดนิ่งๆว่ามีผมอยู่คุณไม่ตายหรอกหงฮาก็ซาบซึ้งอย่างมากและพูดว่า หงฮาขอบคุณอาจารย์เย่อย่างมากที่ช่วยชีวิตผมไว้ครับ พูดจบก็พูดขึ้น รู้สึกผิดว่า ขอโทษด้วยนะครับอาจารย์เย่ที่ผมพาพ่อตาของคุณติดร่างแหไปด้วย เย่เฉินโบกปัด นี่ไม่ใช่ความผิดคุณ อีกอย่างพ่อตาผมก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร หงฮาก็โล่งอก จากนั้นก็รู้สึกว่าภายในร่างกายของตนเองมีพลังอุ่นๆไหลเวียนไปทั่วร่างกาย พลังอุ่นๆนี้ไม่เพียงรักษาอาการบาดเจ็บของตนเอง แถมยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพของร่างกายตนเองไม่น้อยเลย เขารู้สึกว่าร่างกายมีแรงมากกว่าเมื่อก่อน ดูหนุ่มขึ้น เดิมทีเขาก็แก่ชราตาฟางแล้ว แต่ว่าตอนนี้มองไปที่เย่เฉินก็ยิ่งชัดเจนมากกว่าเดิม เขาอ้าปากค้างมองเย่เฉินตื่นเต้นไปทั้งตัว แล้วถามเสียงสั่นๆว่า อาจารย์เย่ครับ ร่างกายผมถึงทำไมได้ หรือว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะ บทที่ 613 วันนี้ที่งานวันเกิดของคุณท่านซ่ง ท่านฮงฮาเห็นยาอายุวัฒนะ และเห็นสรรพคุณของยาอายุวัฒนะนี้แล้ว แต่ว่าเขาไม่อาจจะหวังว่าตนเองจะมีโอกาสเช่นนั้น ดังนั้นถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าตนเองได้กินยาอายุวัฒนะนี้ไปแล้ว แต่เรื่องนี้ทำให้เขาตกใจมาก ดังนั้นในใจเขาไม่กล้าเชื่อว่าที่ตนเองกินลงไปนั้นจะเป็นยาอายุวัฒนะจริงหรือเปล่า เย่เฉินก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ส่งสายตาบอกเขาว่าอย่าพูดดังไป แล้วก็พูดเบาๆว่า นี่คือวาสนาของคุณเสพสุขกับมันเถอะ ในตอนนี้ฮงฮาก็น้ำตานอง เขารู้สึกความหมายที่อาจารย์เย่พูดว่าเขาได้ให้โอกาสวาสนาดีๆกับตนเองแล้ว ไม่กล้าจะวาดฝัน วินาทีที่แล้วตนเองกำลังจะตาย แต่วินาทีต่อมาตนเองไม่เพียงไม่ตาย แต่กลับได้รับโอกาสวาสนาดีๆที่อาจารย์เย่ให้กับตนเอง ยาอายุวัฒนะ แม้แต่ฝันก็ไม่คิดว่าจะได้โอกาสเช่นนี้ ได้มาเองโดยไม่ร้องขออะไรเลย ในเวลานี้ความภักดีในใจของหงฮาที่มีต่อเย่เฉินก็เพิ่มพูนทวี เขาถึงขนาดคิดว่าชีวิตของตนเองนี้ก็เพราะเย่เฉินเป็นคนให้มา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตนเองมีชีวิตต่อไปได้หนึ่งวินาที ทั้งหมดก็เพื่อเย่เฉิน ดังนั้น หลังจากนี้ตนเองยอมรับใช้เย่เฉินอย่างหมดใจ เพราะว่าถ้าไม่ได้อาจารย์เย่ตนเองก็จะกลายเป็นคนตายไปนานแล้ว จากนั้นร่างกายของหงฮาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นพยุงตัวดันพื้นลุกขึ้นได้เลย แล้วก็คุกเข่าต่อหน้าเย่เฉิน โคกหัวคำนับว่า อาจารย์เย่ขอบคุณอาจารย์เย่ที่ช่วยชีวิต ตั้งแต่นี้ไปชีวิตของหงฮาเป็นของอาจารย์เย่ เย่เฉินก็ยิ้มเล็กๆลุกขึ้นเถอะ หงหาได้ยินดังนั้นก็ลุกขึ้น จากนั้นเขาก็มองไปรอบๆเห็นสองพ่อลูกตระกูลหลิวนั่งคุกเข่าอยู่ไม่กล้าขยับ พวกจางจื้อโจวห้าบอดี้การ์ดก็นอนเดี้ยงอยู่ที่พื้นแล้ว ในใจก็ชื่นชมออกมาว่าพลังของอาจารย์เย่ช่างยิ่งใหญ่จริงๆคนมากมายเช่นนี้แต่ไม่สามารถทำอะไรอาจารย์เย่ได้เลยแม้แต่น้อยจากนั้นเขาก็อดถามไม่ได้ว่าอาจารย์เย่คนพวกนี้คุณจะจัดการอย่างไรฆ่าพวกมันเลยไหมหรือว่าจะ เย่เฉินก็ยิ้มยิ้มแล้วพูดว่ามาพวกเรามาเปิดศาลซักถามมันสักหน่อยหาความผิดให้มัน เปิดศาลงั้นหรือหงหาถามอย่างสงสัยว่าอาจารย์เย่ครับคุณหมายความว่ายังไง เย่เฉินยิ้มก็เหมือนกับนายท่านสมัยก่อนที่เปิดศาลเบิกคดีความยังไงเล่าหงหาก็รีบพยักหน้าแล้วก็ย้ายเก้าอี้มาหนึ่งตัวแล้วยิ้มพูดว่า ไต่เท้าเย่เชิญนั่งเลยครับเราจะเปิดศาลแล้วเย่เฉินก็หัวเราะลั่น <laughs> แล้วก็นั่งลงที่เก้าอี้จากนั้นก็ชี้ไปยังหลิวกวางและหลิวหมิงสองพ่อลูกพร้อมพูดเสียงนิ่งว่านักโทษหลิวกวางและหลิวหมิงพวกแกสองคนเป็นหมารับใช้ให้กับตระกูลอูแล้วยังวางแผนจะฆ่าผมอีกด้วยควรรับโทษสถานใด หลิวกวางและหลิวหมิงก็ตกใจจนหัวหดก้มกราบ ปากก็ร้องไห้พูดว่าอาจารย์เย่โปรดไว้ชีวิตผมด้วยครับ ผมถูกบังคับมาครับ เย่เฉินก็หัวเราะ <laughs> แล้วพูดอย่างใจกว้างว่า ในเมื่อพวกแกถูกคนหลอกลวงมาเช่นนั้นกูก็จะละเว้นโทษตายของพวกแกทั้งสองคนได้ยินดังนั้นก็ดีใจจนจะร้องไห้ออกมาแต่เย่เฉินพูดออกมาอีกว่าเว้นโทษตายแต่โทษอื่นเว้นไม่ได้ ถ้าพวกมึงทั้งสองอยากมีชีวิตก็ต้องดูความจริงใจที่พวกแกแสดงออกมาว่าเป็นอย่างไรกันหลิวกวางและหลิวหมิงก็รีบแสดงออกว่า ต่อไปนี้พวกเราสองพ่อลูกจะยอมเป็นวัวเป็นม้ารับใช้คุณคอยรับใช้ตลอดชีวิต เย่เฉินก็โบกมือปฏิเสธกูไม่ได้อยากให้พวกมึงมาคอยรับใช้หน้ารับใช้หลังหรอก บทที่614พูดจบเขาก็พูดกับหงหาว่าหงหาในเมื่อหลิวกวางมันกลายเป็นคนตกอับไปแล้วแล้วพ่อของมันควรจะเรียกว่าอะไรดี ฮงฮาก็คุ้นคิดแล้วพูดว่า ในเมื่อเป็นพ่อของไอ้ตกอับ เช่นนั้นก็เรียกว่าพ่อไอ้ตกอับแล้วกัน เย่เฉินพยักหน้า ใช่แล้ว คุณพูดถูกก็เรียกว่าพ่อไอ้ตกอับแล้วกัน พูดจบเย่เฉินก็มองหลิวกวางแล้วถามยิ้มยิ้มว่า หลิวกวางมึงคิดว่าไง หลิวกวางก็พยักหน้าหยิกหยิกแล้วทำหน้าทำตาพูดว่า ท่านฮงฮาพูดถูก ผมคือพ่อไอ้ตกอับครับ เย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจ แล้วพูดกับหงฮาว่า คุณดูสิ ในเมื่อตัวมันเองก็บอกเอง เช่นนั้นก็รีบเตรียมสุดยอดลายมือมาให้มันหน่อย สุดยอดลายมืองั้นหรือ หงฮาก็อึ้งไปแล้วพูดว่า อาจารย์เย่ครับ สุดยอดลายมืออะไรหรือครับ ผมไม่เคยเรียนพู่กันจีนเลยนะสิ เย่เฉินก็ชี้ไปทางคำว่าตกอับที่หน้าผากของหลิวหมิง แล้วถามหงฮาว่า ก็เขียนตัวอักษรบนหนังมนุษย์ไง คุณลืมแล้วหรือ หงฮาก็ตีหัวตัวเองที่เพิ่งนึกได้ แล้วก็พูดอย่างรู้สึกผิดว่าไอ้ยาขอโทษจริงๆครับอาจารย์เย่ ผมโง่ไปหน่อย ไม่คิดว่าคุณจะหมายความอย่างนี้ พ่อหลิวกวางได้ยินดังนั้นก็ตกใจจนวิญญาณแทบจะออกจากร่าง บนหน้าผากของลูกชายมีคำว่าตกอับ ก็เป็นความเจ็บของตนเองอย่างที่สุดแล้ว ถ้าหากว่าหน้าผากของตนเองมีคำว่าพ่อไอ้ตกอับแล้วก็ไม่สู้ให้ตนเองตายไปเสียเลยดีกว่า เขาก็เลยร้องพูดว่า อาจารย์เย่ครับ คุณก็เห็นว่าผมอายุปูนนี้แล้ว คุณก็ไว้หน้าผมหน่อยแล้วกันนะครับ เย่เฉินพยักหน้าแล้วตั้งใจพูดว่า กูก็เอาหน้าไว้ให้มึงแล้วไง ดังนั้นก็เลยให้หงฮาสลักหน้าผากมึง ไม่เช่นนั้นสองข้างหน้ามึง กูก็จะสลักคำว่าตกอับด้วย ให้ลูกมึงด้วย ให้มึงสองพ่อลูกได้แฟชั่นเซ็ตใหม่หลิวกวางก็ร้องไห้จนหมดสภาพ แหกปากร้องพูดว่า อาจารย์เย่ปล่อยผมไปเถอะครับ ผมแก่แล้วหนังก็เหี่ยวแล้ว ท่านหงฮาเขาสลักไม่ถนัดหรอกครับ ในตอนนี้เสี่ยวฉางควรก็รีบพูดขึ้นมาว่า ลูกเขยคนดีของพ่อ ไอ้หลิวกวางมันเชี่ย เมื่อคู่มันยังจะสลักบนหน้าผากของพ่อว่าพ่อตาไอ้ตกอับ ยังบอกออกแรงเยอะๆสลักไปให้ถึงกะโหลกพ่อเลย หลิวกวางก็ตกใจจนตัวสั่น แล้วร้องไห้พูดว่า คุณเสี่ยวครับ ผมล้อคุณเล่นนะครับ มึงอย่ามาทำเป็นพูดดี เสี่ยวฉางควรก็ด่าออกมาใหญ่ เมื่อคู่มีดของลูกชายมึง จี้มาที่หัวกูแล้ว ถ้าไม่ได้ลูกเขยกูมาทันเวลา ลูกชายมึงก็สลักลงหัวกูไปแล้วหลิวกวางก็รีบร้องไห้พูดกับเย่เฉินว่า อาจารย์เย่ผมล้อเล่นกับพ่อตาคุณจริงๆนะครับ ไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ เย่เฉินก็พูดนิ่งๆ กูไม่รู้ว่ามึงคิดจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้กูให้มึงเลือกสองทาง หนึ่งให้หงหาสลักหน้ามึงให้เสร็จ สองให้หงหาตัดหำลูกชายมึงเสีย ต้องตัดต่อหน้ามึงด้วย มึงเลือกเอาเองแล้วกัน หลิวหมิงได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้ออกมายกใหญ่ คุกเข่าต่อหน้าหลิวกวางแล้วโขกหัวร่ำไห้พูดว่า พ่อครับ อย่าให้พวกมันตอนผมเลยนะครับ ผมยังไม่มีลูกเลย ตระกูลหลิวของพวกเราไม่อาจจะได้ผู้สืบสกุลได้นะครับ หลิวกวางก็เจ็บปวดจนใจจะสลายแล้ว ทำอย่างไรดี ถ้ารู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้ ให้ตายตนเองก็จะไม่กล้ามาหาเรื่องหงหาเย่เฉิน และพ่อตาของเขาหรอก ตอนนี้เย่เฉินได้ให้ตัวเลือกไว้กับตรงหน้าตนเอง ตนเองจะควรเลือกอะไร เลือกสลักหน้าผากหรือ ชื่อเสียงทั้งชีวิตของตนเองก็คงจะต้องจบสิ้นแน่ แต่ว่าถ้าไม่เลือกสลักหน้าผาก เจ้าโลกของลูกชายก็จะถูกหงหาตัดออกไป นี่มันไม่ใช่ของลูกชายคนเดียว แต่เป็นของทั้งตระกูลเลยนะ พอคิดถึงจุดนี้ เขาก็สั่นทั้งตัวและมองหงหา พูดสะอึกสะอื้นอย่างหมดหวังว่า หงหาครับ ตอนที่คุณสลักลงไป เบามือหน่อยนะครับ หงหาก็หัวเราะเบาๆ <laughs> และพูดว่า มึงวางใจเถอะ ผมจะสลักลงไปให้ถึงกะโหลกแน่นอน บทที่ 615 หลิวกวางก็ตกใจจนร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ตอนที่ปลายมีดของหงหาสัมผัสกับหน้าผากของเขา เขาก็ร้องไห้อย่างเจ็บปวดถึงขั้นจะหลบถอยออกไป หงหาก็ตบที่บ้องหูเขาแล้วก็พูดเสียงนิ่งว่า ถ้ามึงร้องอีกกูจะตัดเจ้าโลกลูกชายมึงเดี๋ยวนี้เลย พอได้ยินดังนั้นหลิวกวางก็ไม่กล้าขยับ ได้แต่น้ำตาไหลกัดฟันทนรับสุดยอดลายมือของหงหา หงหาออกแรงกดมีดอย่างมาก ไม่นานก็สลักหน้าผากของหลิวกวางเสร็จ คำว่าพ่อไอ้ตกอับ ทั้งหน้าของหลิวกวางก็เต็มไปด้วยรอยเลือด ดูแล้วน่าอนาถมาก หลิวหมิงอยู่ข้างๆ ก็ตกใจจนแทบช็อกตาย เห็นพ่อตนเองถูกสลักตัวหนังสือกับตา แถมยังสลักไปครั้งเดียว 4 ตัวอักษร ความรู้สึกนี้ รสชาตินี้มันไม่ได้รับกันง่ายๆเลย พอสลักเสร็จ หลิวกวางก็ตัวสั่นๆร้องไห้ถามเย่เฉินว่า อาจารย์เย่ครับ ปล่อยพวกผมไปได้หรือยังครับ เย่เฉินส่ายหัวและพูดว่า มึงคิดว่าโทษของมึงมีแค่นี้หรือ พูดจบเขาก็พูดกับหลิวหมิงว่า มา ตกอัพ เอาโทรศัพท์มึงมา หลิวหมิงก็รีบเอาโทรศัพท์ไอโฟนเครื่องใหม่ของตนเองออกมา ปลดล็อกแล้วยื่นให้เย่เฉิน เย่เฉินถามเขาว่า มีแอป TikTok ไหม มีครับหลิวหมิงพยักหน้า เย่เฉินก็หาแอป TikTok พอเปิดมาก็พูดกับเขาว่า มา วันนี้กูจะให้พวกมึงสองพ่อลูกอัดวิดีโอการแสดงนำอวด ถ้าอัดดีกูก็จะปล่อยพวกมึงไป ถ้าอัดไม่ดีกูก็จะตีขาพวกมึงให้หักทั้งหมด สองพ่อลูกก็รีบพูดว่า อาจารย์เย่ครับ คุณจะว่าอย่างไร ผมก็จะทำตามอย่างนั้นครับ ขอเพียงไม่ฆ่าพวกเราให้ทำอะไรก็ยอม เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า มา เดี๋ยวกูบอกบทพวกมึง พวกมึงต้องจำให้แม่นนะ พูดผิดตบปากร้อยที เข้าใจไหม สองพ่อลูกก็พยักหน้าหยิกหยิกทราบแล้ว ทราบแล้ว ดีมาก เย่เฉินก็หัวเราะเบาๆ <laughs> แล้วเรียกทั้งสองคนเข้าไป แล้วพูดบทที่ตนเองคิดไว้ให้พวกเขาทั้งสองคนไปหนึ่งเที่ยว พอพูดบอกกันจบ สองพ่อลูกก็ตกใจอึ้งไป หลิวกวางร้องไห้พูดว่า อาจารย์เย่ครับ พวกเราพูดแบบนี้แล้วอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป ตระกูลอูคงจะต้องตามมาฆ่าพวกผมแน่ครับหลิวหมิงก็พูดอยู่ข้างๆว่า อาจารย์เย่ นี่ก็เท่ากับคุณจะเอาชีวิตของพวกเราเลยนะ เย่เฉินพูดเสียงเย็น ทำไมตระกูลอูจะฆ่าพวกมึง และกูจะฆ่าพวกมึงไม่ได้หรือไง ทั้งสองคนก็หน้าซีด เย่เฉินก็พูดอีกว่า กูจะบอกพวกมึงให้นะ ถ้าพวกมึงตั้งใจอัดวิดีโอดีๆ พวกมึงก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งคืน เพื่อหลบหนีไป ขอเพียงหนีออกไปจากเจียงหนาน ตระกูลอูก็ไม่สามารถทำอะไรพวกมึงได้ ถ้าออกประเทศไป พวกมึงสองพ่อลูกก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ แต่ถ้าพวกมึงไม่ทำตามที่กูบอก เช่นนั้นคืนนี้พวกมึงทั้งสองคนก็จะต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แหละหลิวกวางก็ได้ยินดังนั้นก็รีบพูดว่า อาจารย์เย่ครับ สิ่งที่พวกผมทำมาทั้งหมดอยู่ที่จินหลิง ถ้าหนีไปคืนนี้แล้วก็ทรัพย์สินมากมายก็เอาไปไม่ได้สินะครับ เย่เฉินก็ขมวดคิ้ว ทำไม มึงจะต่อรองกับกูงั้นหรือ ช่างเถอะ ไม่ต้องอัดวิดีโอแล้ว เอาชีวิตพวกมึงเลยแล้วกันหลิวหมิงก็รีบบอกกับพ่อตนเองว่า พ่อครับ จะมีอะไรสำคัญกว่าชีวิตล่ะครับ อย่างมากคืนนี้พวกเราก็ไปเยี่ยนจริง จากนั้นพรุ่งนี้ก็บินไปมาเลเซียไปหาคุณอาไง ต่อไปพวกเราก็ไปสร้างบ้านเล็กๆที่มาเลเซีย ชีวิตนี้ไม่ต้องกลับมาแล้วที่นี่ก็ได้ครับ พอคิดถึงจุดนี้หลิวกวางก็กัดฟันและพูดว่า อาจารย์เย่ครับ พวกเราจะถ่ายเองครับ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ